สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่วงช่างรีวิวนะคะ วันนี้เมย์จะไปทำสีผมใหม่กันจ้า แล้วผมดูผมเมย์นะคะ แห้งเสียมาก เรามาดูกันนะคะว่าเมย์จะทำสีผมสีอะไร แล้วผมเมย์ที่แห้งๆเนี่ยมันจะแย่หนักกว่าเดิมขนาดไหน เดี๋ยวมาชมกันนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านใหม่ของช่างพึ่งคนสวยกันแล้วนะจ๊ะ เข้าไปข้างในกันเลยจ้า เราก็เข้ามานั่งรอในร้านสักครู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่างกำลังติดลูกค้าอยู่1คนจ้า มาจ้า แล้วก็ถึงคิวเราแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างก็เตรียมแบ่งผมเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ลงสีกันเลยค่ะ แต่ว่ารอบนี้เมย์จะไม่ได้ฟอกกัดสีเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าปลายผมเมย์แห้งเสียเยอะมากเลย เมย์จะแค่ลงสีอย่างเดียวจ้ารอบนี้ ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ ช่างก็มาไล่เก็บโคนผมนะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปล้างออกเลยจ้า อันนี้เราก็มาล้างสีออกกันก่อนนะคะ รอบแรก แล้วเราก็สระออกด้วยแชมพู2รอบนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เมย์ชอบมากที่สุดเลย ก็จะเป็นนวดทรีทเมนต์นะคะ ช่างมือเบามาก นวดกดโดนจุดนิ่มสบายมาก ตอนนี้เราก็ทำการสระผมล้างสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเป่าผมจ้า พอเป่าผมแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการหนีบผมจ้า ตอนนี้เราก็หนีบผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงล่ะ สวยไหม สีที่เมย์ย้อมก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็เราก็จะไม่ได้ฟอกนะคะ เพราะว่าพื้นเก่าเราสว่างอยู่แล้ว แล้วปลายก็ไม่แห้งเสียเท่าไหร่ โดยรวมเราโอเคเลยจ้า ก็ฝากร้านช่างพึ่งคนสวยด้วยนะคะ กับร้านใหม่เขาเลยจ้า ร้านน่ารักมากเลย ส่วนเฟซช่างเมย์จะลงไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะคะ นี่เลยจ้า